ถ้าดูในนี่นะเขาเป็นคนที่ไม่ฉลาดเอาซะเลย
ทำไมครับ
เดี๋ยวครูโชว์ให้ดู เบสมานี่หน่อยลูกมานี่มานี่มานี่อ่ะครูให้เลือกหนูจะเอาแบงค์ไหน
เอาแบงค์นี้ครับขอบคุณครับ
เห็นไหม เขาไม่เอาแบงค์ร้อยเลือกเอาแบงค์ยี่สิบ
ไม่ฉลาดจริงๆนะครู เฮ้ยมึงก็บอกแบงค์ร้อยวะมึงก็เอาแบงค์ยี่สิบวะ ให้มือเลยกูเอาแบงค์ร้อยคู่กับเศร้าเลยนั่นตัว ฉลาด
ตามมันนี่นะลูกไปเก็บผักอยู่ข้างโรงเรียนแม่ครูแน่ครูสิกินกับลาบ
ครับ ได้แล้วครับ
ลาบวะละหำ
ทำว่าท่านในล่างครับล่างเดี๋ยวพัก
เควราเทพครูขอที่อยู่หน่อยสิ
คงให้ไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอะแค่ที่อยู่จะจะห่วงทำไม
ถ้าผมไม่ครูแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ